สวัสดีสวีดัตกันด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้ก็จะมาแจกแท็กติกนะครับในส่วนของโหมดผู้จัดการนะครับกับแผน สี่สองสี่ ครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไปไปชมกันเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ก็ตอนนี้นะครับยังไม่มีนักเตะแรกนาล็อกเข้ามาสักคนหนึ่งครับก็ คิดว่าคนที่เข้ามาคนแรกน่าจะเป็นคาร์ลอเบโตเพราะว่าตัวนี้ตูรามขายได้นะครับเราจะขายตูรามไปแล้วก็ซื้อคาร์ลอเบโตมาแทนนะครับเดี๋ยวรอราคาลงกว่านี้นิดนึงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะลงมาที่ สามพัน ได้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผม สี่สองสี่ นะครับแผนนี้เป็นแผนยอดฮิตอยู่แล้วนะครับที่ท็อปร้อยนิยมใช้กันนะฮะ เรามาดูในส่วนของแท็กติกกันบ้างครับอรอบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว ดูประวัติ ก่อนที่เรา หลังจากขึ้นแชมเปี้ยนครับแล้วก็ปล่อยบอทนะครับให้ดูประวัตินิดนึงนะครับวันนี้คือเมื่อวานนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ประมาณสักสิบเกมนะครับแพ้ไปสองเกมนะครับผมที่เหลือก็ชนะเสมอนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หกดาวนะครับวันนี้ อ่า อ่านี่คือสิ้นสุดสิบ สี่สิบวันเนาะอันนี้วันวัน เราอัดคลิปเป็นวันเสาร์นะครับซึ่งเอามาลงวันอาทิตย์นะครับ แท็กติกก็ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงไปประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเน้นในเรื่องของการ ต่อบอลเร็วนะครับแล้วก็จบสกอร์รวดเร็วนะครับผมเพื่อที่จะถ้าจบไม่ได้ยังไงอย่างน้อยมันก็ต้อง reset ในเรื่องของ การเขาเรียกว่า set piece ใหม่ทีนึงครับทีมเกมรับของเราก็จะได้แบบกลับไปที่จุดจุดเดิมอะไรประมาณนี้ครับความเร็วสามนะครับระยะส่งบอลหนึ่ง แนวคิดการเล่นก็เป็นบุกนะครับแล้วก็อิสระครับ เกมรุกของเรานะครับเป็นหนึ่งหนึ่งสามครับผมเน้นแบบยิงสเปซสปะเลยนะครับถ้ายิงไม่ยังไงก็ เดี๋ยวมันจะ set piece ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของกองหลังมันก็จะ ขยับไป เล่นเกมรับเหมือนเดิมนะครับถ้า เรายิงไม่ดีนะครับแล้วแบบโดนโต้กลับอะไรพวกนี้อาจจะเสียขบวนเสียรูปทรงได้นะครับดังนั้นยิงไว้ก่อนครับ <laughs> ในส่วนของเกมรับก็เป็นสามหนึ่งสองนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่รู้จะปรับยังไงเหมือนกันเกมรับเป็นอะไรที่ปวดหัวสุดๆนะครับปรับยังไงก็โดนนะครับ อ่ะก็คุมพื้นที่ครับผมมา สองเกมนะครับมาว่าไปแล้วเกมแรกไปเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หกดาวนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เพิ่งเริ่มปล่อยเกมแรกของวันนี้ครับ ตรงนี้บอกเลยนะว่า โอ วี อาร์ ตรงนี้อาจจะไม่ อาจจะเชื่อถือไม่ได้นะ บางที โอ วี อาร์ ที่น้อยกว่าเรานะครับ แต่ว่า นักเตะดีกว่าก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เราก็แพ้แพ้ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแพ้ไม่ได้นะครับผม อ่ะ เริ่มเกมครับ เราเป็น ผู้มาเยือนนะครับ เราไปเยือนเขานี่ครับ ไปได้เจอขั้วนะครับ มาด้วยเสื้อแมวครับผม เสือ เสื้อเสือว่าไงวะ เสื้อสีชมพูอ่อนๆนะฮะ ไปครับ อยากจะ รีวิวจอร์จเบสอยู่เหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเอาแต้มแรกดีกว่า ไปครับ เอ็มบัปเป้ บาเทน ไหลมาที่เอ็มบัปเป้ครับ แล้วก็ยิงไปครับ โอ้โห ไม่ใช่บาเทนครับ เป็นลุยฟิโก้นะครับผม ยิงขึ้นนำให้ไปก่อนนะครับ ในนาทีที่ สิบสอง ครับ จังหวะนี้ เป็นการต่อบอลที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ บอกเลย แท็กแท็กติกที่เราใช้วันนี้นะครับผม
That's a top-class finish.
เล่นเร็วนะครับ โต้กลับเร็ว ขึ้นบอลเร็วอ่ะ พูดง่ายๆนะ แป๊บๆ ถึงหน้าประตูนะครับผม แต่ต้องทำใจในเรื่องของเกมรับนะครับผม สี่สองสี่ มันเป็นเกมรุกอยู่แล้ว ดังนั้นรุกให้มันสุดซะ ยิงให้มันเยอะที่สุดนะครับ ก็จะได้เป็นฝ่ายชัยชนะไปครับ แต่ถ้ายิงน้อยกว่าเขาก็ เป็นอันเรียบร้อยไปเหมือนกันนะ เอาละลูกนี้โดนไหมฮะ เรียบร้อยครับผม <laughs> บอกแล้วนะครับ แผนนี้ไม่เน้นเกมรุกนะฮะ เอ้ยโทษทีไม่เน้นเกมรับครับ เน้นเกมรุก
Well, as you can see,
ดังนั้นยิงให้สุดนะครับ
finish in the end. You
ที่เหลือเดี๋ยวชนะเอง
place, keep your composure and finish it off, and that's exactly what he did.
มาครับ ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อ่ะ ลองดูนะครับ เด่นเน้นในเรื่องของเกมรุกนะฮะ มาครับ มาไปครับ มาที่นี่ ไหลมา รีบอร์โดครับ และเอ็มบัปเป้ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผม อ่า คือบอกเลยว่าแท็กติกนี้ในส่วนของเกมรุกนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ แป๊บๆถึงหน้ากรอบเขตโทษของอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็เป็นประตูไปครับ
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he?
ตรงนี้ไหลมาสวยครับ แล้วก็ยิงไปครับ ยิงหนีมือผู้รักษาประตูด้วยนะ ลูกนี้ จากฟานพาเทนนะครับ โลธามาทิวครับ ของอีกฝั่งหนึ่งมาที่คาร์ลอส ทิเวียร่าครับ ออกมาที่คาร์ลอสเหมือนเดิมครับ โอ้โห ลูกนี้ ตัดบอลไม่ได้ครับ ตูราม ก็เหลือเวลาในการอยู่กับทีมนะครับ ไม่นานนะครับ ตูราม เพราะจะไปที่คาราบาโตเป็นคนแรกนะครับผม ลูกนี้โหม่งมาครับ โอเคครับ เวอร์จิล ฟานได บิวอัพใหม่จากผู้รักษาประตูครับ ซึ่งก็ทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ในครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดนิดนึงนะ จะเห็นว่าในเรื่องของเกมรุกครับ ไว้ใจได้หมดเลยครับผม หกจุดห้า เจ็ดจุดห้า หกจุดเจ็ด นะครับ ห้าจุดเก้า ครับ วี อ่า ริวันโดครับ ที่เหลือนะครับ สอบไม่ผ่านกันหมดเลยนะฮะ กองกลางก็สอบไม่ผ่านนะ
Positive first half showing.
ไม่แน่ครึ่งหลังอาจจะดูดีขึ้นก็ได้ครับ มาที่หลุยส์ฟิโก้ครับ พาทัวร์นิดนึงฮะ
Now with Gullit.
มาที่ โอ้โห เควินเดอะบอยเสียบอลไปครับ
Madrid have it back.
โดนตัดบอลไว้ได้จากวีเอร่าครับ ลูกนี้โตกลับมาที่โรนัลโด
Wesley Sneijder.
ดีชไนเดอร์ โรนัลโดครับ แหมเลนสั้นเอาแล้วลูกนี้ โอ้โห ตัดบอลไว้ได้ครับ
The equaliser.
เอาแล้วจังหวะนี้
Well, he did what he had to do.
เคลียร์ไปก่อนครับ แหมเกือบไปครับ อืม ลูกนี้ทุ่มมาไม่ดีครับ โรเบโตคาร์ลอส นี่ครับ เห็นไหมครับ บอลมาถึงแล้วครับ ริวันโดจะได้ไหม โอเคครับผม คือบอกเลยว่าเกมรุกคือแบบแป๊บเดียวครับ ถึงหน้ากรอบเขต ผู้รักษา เอ่อ กรอบเขตโทษอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวต่อบอลปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ถึงแล้วนะครับ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะว่าเกมรุก อาจจะดูดีนะครับ แต่ว่าเกมรับก็ต้องเป็นจุดด้อยของแผนนี้นะ
So back underway, three one the
นะครับ นาทีที่ หกสิบห้า นะครับ เริ่มจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับผม
Now Roberto Carlos.
จะได้ขยับเปลี่ยนตัวกองหน้านะครับ ยูเซบิโอกำลังวอร์มครับ เปลี่ยนตัวบาเทนนะครับ ลูกนี้ไหลสวยครับ มาที่เควินเดอะบอย เดอะบอยยิงไหม โอ้โห ยิงเสาแรกครับผม คือนำไปที่ สี่ประตูต่อหนึ่งครับ ไว้ใจได้นะ บอกไปแล้วนะครับ ในเรื่องของเกมรุกนะครับ เกมรุกน่ากลัวนะครับ เกมรับไม่เอาอะไร
So much pressure.
เขาบอกว่าเกม เกมรับที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเกมรุกนั่นเองครับ ดังนั้นรุกให้สุดไปนะครับ เกมรับช่างมัน <laughs> รุกดีก็คงจะไม่ต้องเสีย เสียบอลอะไรประมาณนี้ปะ
A very harsh lesson.
หรือยิงแบบ ถึงยังไงก็ยิงมาไม่ตามไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ คอนเซ็ปต์ประมาณนี้แหละนะครับ ครับ แหม ลูกนี้มาเทอุสครับ เป็นลูก corner ครับ ของอีกฝั่งหนึ่งแน่ๆเลย ฮัมซิกครับ เปลี่ยนตัวกับซีดาน นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับ อีก สิบ นาที และลูกนี้ บอลเข้าซอง เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ครับ จุดพลุมาตรงกลางสนามไม่มีใครครับ
Five minutes to go.
ห้านาที
Well, nearly at full time.
คายวอลเกอร์มาที่เวียร่า
Going Liverpool's way, Stuart.
มาทิอุส
What can you say about this
แหม่ลุชไนเดอร์ โอเคครับ เรียบร้อยไปครับผม นำไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ตัดเกรดกันนิดหนึ่งนะ อ่า กองกลางเริ่มดีขึ้นนะ กองหลังนะครับ ตูรามดีขึ้นคนเดียวนะ ที่เหลือสอบไม่ผ่านนะครับผม
Really well. What a performance that was today.
ไปดูกันนี่ นะฮะยิงสี่เข้าสี่เลยนะ อาจจะครองบอลน้อยหน่อยนะครับ คือ speed มันเยอะนะครับ มันแบบเน้นในเรื่องของแป๊บเดียวนะครับ ก็จ่ายบอลไปให้เพื่อนนะครับ แล้วก็จบสกอร์ไปนะครับ คนที่เล่นดีที่สุดนะครับ เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ แอสซิสต์ไปสองนะครับ จ่ายสี่นะครับ success สี่ ยิงไปได้กันหลายคนนะครับ เดอะบอยหนึ่ง ฟิโก้หนึ่ง บาสเทนหนึ่ง ยิงหนึ่งนะฮะ โอ้โห อ๋อ นี่โดนเปลี่ยนตัวไง ไม่งั้นอาจจะดูดีกว่าเอ็มบัปเป้ก็ได้นะ ยิงหนึ่ง แอสซิสต์หนึ่งด้วยนะครับ ริมาโดหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันหน่อยนะฮะว่า จะประมาณไหนนะครับผม อันนี้ก็ เก็บดาวเพลินๆนะครับ ดูซิว่าซีซั่นนี้จะไปถึง ห้าสิบ ดาวหรือเปล่าครับ ซีซั่นที่แล้วไปไม่ถึงครับ สี่สิบห้า ดาวเท่านั้นเองครับผม โอเคครับ เกมที่สองต่อนะครับ เมื่อกี้ก็ถือว่า ผลงานดีนะครับ ด้วยความที่อ่าดาวอาจจะยังไม่เยอะมากนะ ยังไม่ถึง ยี่สิบ ดาวนะครับ มันก็อาจจะ สบายๆหน่อยนะครับ แต่ถ้า ยี่สิบ ดาวเมื่อไหร่ก็อาจจะเริ่มยากนะครับผม วันนี้ออกไปเยือนนอกบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ เจอกับ เจอกับ สี่สามสาม Holding นะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยสิบสี่ สี่สามสาม Holding ครับ ดูซิว่า สี่สองสี่ กับ สี่สามสาม Holding ครับ จะ ใครจะแพ้ทางกันนะฮะ อ่ะ
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ไปครับ เริ่มเกมครับ อยากให้ดู เกมรุกนะครับ
And that, for me, is the area that's key today.
วิ่ง เอาเกมรับนะครับ นะครับ มันจะรั่วๆหน่อยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม <laughs> บอกไปแล้วมันจะรั่วๆหน่อยนะครับ ให้ให้ดูเกมรุกมากกว่านะครับ แป๊บเดียวทะลุถึงเลยนะ
As you can see, he's a great
ต่อบอลไม่กี่จังหวะนะครับ
What a run, what a goal, what a player he is.
มา ถึงกองหลังเราแล้วนะครับผม ตามที่บอกไปนะครับ เกมรุกที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเกมรับที่ดีที่สุดคือเกมรุกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู ที่เราครองบอลบ้างซิ จะ อย่างไรฮะ ไปฮะ มาเป้มาที่ริวาโดริวาโด มาที่กุลลิตครับผมบอกไปแล้วครับผม ต่อบอลแป๊บเดียวนะครับ ได้จบสกอร์แล้วนะครับ เกมรุกที่ดีที่สุด เอ้ย
Well, as you can see, he catches everything nice and fresh.
<laughs> พูดซ้ำ ไปซ้ำมาวะ
Look where he is when he strikes it. That's a great goal.
อ่ะ ก็ต้องบอกเลยว่า manager นะครับ ใครยิงเยอะก็คนนั้นก็ชนะไปนั่นแหละนะครับ เอาละตัดบอลไว้ได้ครับ ตูราม เป็นจังหวะโต้กลับแม่ลุยฟิโก้จับบอลไม่ค่อยดีครับ อุตส่าห์มีโอกาสแล้วนะเมื่อกี้ มาเทวุสไหลมาที่โรนัลโด โรนัลโดไหลมาและและก็เรียบร้อยไปครับ อัลฟอนโซเดวี่ครับ โอ้โห จากเล่นเกมรับอยู่ดีๆ เสียบอลเมื่อกี้นะครับ กลายเป็นตัวจบสกอร์ให้อีกฝั่งหนึ่งเฉยเลย
Well, here you can see it again.
ลูกนี้ครับ
Good run, great strength, and a composed finish under pressure. That's a top class goal.
โอ้ เรียบร้อยไปฮะสองประตูต่อหนึ่งครับ ไปครับ มาดูเกมรุกของเรากันบ้างดีกว่าฮะ ลูกุลิต ลุยฟิโก้ มาที่ลูกุลิตครับ มา โอ้โห ลูกนี้โดนตัดบอลไว้ และ และ โอ้โห <laughs> ไม่ตรงกรอบ ไม่ตรง กรอบ
Well, he should make the keeper work there, but you sense a goal is coming.
ได้จบ ได้จบฮะ เอาละได้บอลแล้วครับ จังหวะนี้ บาเช่นไปไม่ได้ครับ ตรงนี้ได้บอล เควินเดอร์ โอ้โห ได้จบครับ จบไปสามลูกนะครับผม ได้มาแค่หนึ่งลูกนะฮะ นี่เปิดไม่ดีครับ เข้าวอเข้าซองเอ็ดวินฟานเดอร์ซาไป เอาละลูกนี้ หม่งมา เอาละ เกม หืม โดนตัดไว้ได้ครับ
They've played a big part in that. But if they are to get back into this, they need to be more disciplined defensively.
นาที ที่สี่สิบ มีเวลาอีกสาม นาที ฮะ
They've just been too open at times.
บอล โอ้โห จ่ายไม่ดีครับ จังหวะนี้เอ็มบัปเป้ วันนี้จ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่กันหลายคนนะฮะ ไปดูกันตัดเกรดหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห กอง กองหน้านี่คือแบบ วันนี้สอบตกเลยนะ แต่กองกลางมีรุกุลิตที่ไว้ใจได้นะครับ อ่ะ มีไว้ใจได้ไม่กี่คนนะครับ ด้วยความที่เกม เกมตามอะนะคะแนนออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ โอ้ ลูกนี้มาดินี่ครับ โดนชนนะครับ จนเสียบอลไปครับ และก็คืนกลับมาได้ครับ อืม ลูกนี้มีโอกาสได้หม่งนะ แต่หม่งเบาไปครับ เข้าซองเอ็ดวินฟานเดอร์ซาไปฮะ เควินเดอะบอยไหลมาสวยครับ ลูกนี้ไหลมา ลูกลุยฟิโก้ เอาละ ลูกนี้ได้ไหม โอ้โห จนได้ครับ เควินเดอะบอยครับผม นาทีที่หกสิบครับ ยิงไกลในเขตสามสิบหลาได้อยู่นะ ลูกนี้ครับ ลูกนี้ตัดบอลไว้ได้ครับ ยี่ประมาณยี่สิบห้าหลา เออ
Because that struck so
ประมาณยี่สิบห้าหลาครับ
does surprise everybody here, not least the keeper.
ยิงด้วย เท้าขวา ไปครับสายก้อยนิดๆ นะ
What a good finish that is.
ตีตื้นมาที่สองประตูต่อสองครับผม เกมเริ่ม ไปครับกุลิตครับออกบอลมาทางซ้ายให้ที่ริวัลโดเข้ากลางมาที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ไหลมาโอ้โหลูกนี้เกือบสวยครับยังได้อยู่นะ เอาแล้วฟิโก้จังหวะนี้อือหือ ขึ้นนำจนได้ครับผม สามประตูต่อสองครับในนาทีที่เจ็ดสิบเท่านั้นครับ บอกเลยครับเกมรับที่ดีที่สุดคือเกมรุกนะฮะ
Here's the replay, and just look at that power.
วันนี้เค วินเดอบอยครับ
That's almost unstoppable. That's a great strike.
ปาดมาให้โทษทีฮะ เก็บมาแล้วก็ไหลมาที่หลุยส์ฟิโก้ครับยิงด้วยขาซ้ายไปฮะ
You can't really say defences are on top. three two.
มาครับ วีล่า ลูกนี้แจซินโยโดนตัดบอลไว้ได้ครับ บาเทนเหนื่อยแล้วนะครับผม จะเปลี่ยนยูเซบิโอไปอีกไม่กี่ช็อตต่อจากนี้นะ โอ้ลูกนี้มาดินี่ตั้งใจเหรอ ตั้งใจหรือว่ายังไงฮะ ตั้งใจที่จะเปลี่ยนยูเซบิโอเข้ามาแทนบาเทนนี้เหรอ <laughs> อามิต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนนะครับผม ฝั่งนึงเปลี่ยนชาบี้มาครับ กุลิต ที่อาโน เชนาโน ที่กุลิตครับ
Well, it hasn't been a great performance, but the fans have been brilliant.
วันนี้ จะเสมอหรืออย่างไร
Just listen to the noise.
มี โอกาสออกอยู่สองอย่างนะครับไม่เรา
The players will try to find this equaliser.
ไม่ชนะก็เสมอครับในส่วนของเรานะครับ ต้องมาดูอ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห <laughs> ได้เหรอวะ จังหวะอย่างนี้ เอาให้ดูอีกรอบนะ
Well, let's take another look.
เอาละนะซาเริ่มเหวอ ว่ะ
An easier finish than that.
เฮ้ยลูกนี้ไม่มีอะไรเลย นะ
All over the place, though.
<laughs> โอ้โห เกมล็อกชัดๆไม่รู้จะว่ายังไงฮะ เนื้อซาทำอึ้งอ่ะ โอ้โห คือมันไม่มีอะไรเลยเนาะเกมเมื่อกี้นี้น่ะ
Either way,
คือรับได้ก็จบนะครับ
very positive though, going hammer and tongs from the very start.
รับได้ก็จบ
I think the draw is probably the fair result.
แต่ เอออ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะนะครับ ปากว่าออกอีหลี เอาเป็นว่าถ้าเมื่อกี้ไม่มีการล็อกผลเอางี้ดีกว่า ถ้าไม่มีในเรื่องของนาซาเหวอนะครับก็ชนะไปแล้วนะ นะทุกคนเห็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 นด้วยไหม มีเหรอที่กองหลัง กับผู้รักษาประตูมาเจอกันแล้ว ผู้รักษาประตูเหวอแบบเมื่อกี้ไม่มีนะถ้าไม่ล็อกผลจริงๆมันไม่เป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะต้องบอกประมาณนี้นะครับผม อ่ะแท็กติกนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับผม ยกเว้นว่าคุณจะเจอในช่วงจังหวะล็อกแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้ ขอตัวไปขายนาซาก่อนดีกว่า <laughs> โอ้โหปวดหัว บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้